หนุ่ม กรรชัย-ทีมงานไม่ปลอดภัยโดนทนายโทรขู่หลังนำเสนอข่าวดังเป็นพิธีกรชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงในอดีตมากมายและปัจจุบันผันตัวมาเป็นพิธีกรรายการอย่างรายการโหนกระแสที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมได้นำเสนอประเด็นคุณแม่ของอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลดังขับรถชนคนตายแล้วหนีสัมภาษณ์ทนายแก้วผู้ติดตามคดีและญาติฝั่งผู้เสียชีวิตโดยมีบางช่วงบางตอนที่หนุ่มเผยกลางรายการว่าก่อนทำเรื่องนี้ผมเองก็ไม่ปลอดภัยเพราะมีทนายท่านหนึ่งโทรมาขู่ทีมข่าวโหนกระแสกับเที่ยงวันทันเหตุการณ์บอกว่านำเสนอไปไม่สนนะกัญชงกัญชัยยังไงก็เอาหมดนะบันทึกเสียงไว้หมดนะนี่เป็นเรื่องของประชาชนเขาเดือดร้อนเขาตกทุกข์ได้ยากเขาก็มาขอให้เราช่วยบางครั้งก็ว่าไปตามข้อเท็จจริงบางครั้งหนึ่งล้านมันก็ไม่ได้มากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งสิบล้านคุณก็เอาชีวิตเขาคืนมาไม่ได้ให้เขาไปเถอะไม่ใช่สามแสนไม่ได้ก็ไปฟ้องเอามีคลิปหลักฐานที่คุณพูดด้วยนะแต่เราไม่เปิดให้ฟังขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ